ช่วงที่สองครับชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok ที วีและท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะรับชมผ่านทาง เอ็ม คอท Network นะครับจานดำช่องที่ ยี่สิบห้า นะครับช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับก็สามารถที่จะรับชมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับมีเรื่องราวสาระที่หลากหลายนะครับเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนเมืองนะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือแม้แต่เมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดนะครับรวมไปจนกระทั่งคนที่อยู่ในเขตชนบทก็สามารถที่จะรับชมสาระดีๆอย่างนี้นะครับสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลนะครับรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ท่านผู้ชมที่มีข้อแนะนำดีๆนะครับอยากจะให้เราไปทำเรื่องอะไรนะครับที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนทั่วไปก็สามารถติดต่อกับเราได้ผ่านทางเว็บไซต์และก็ช่องทางที่จะปรากฏบนหน้าจอทีวีของท่านผู้ชมนะครับผมยังอยู่กับท่านผู้กำกับสน.หัวหมากนะครับพันตำรวจเอกสรรหกิจบำรุงสุขสวัสดิ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้กำกับของสน.หัวหมากเป็นพื้นที่ที่ คนกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าจะรู้จักมักคุ้นดีใครที่ต้องสัญจรเดินทางผ่านไปมาผ่านถนนรามคำแหงนี่ฮะถนนเส้นนี้ถือว่าติดสาหัสสากันในระดับต้นๆเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ใครที่จบจากสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับหรือว่า เอ แบค เนี่ยก็คงจะรู้จักมักคุ้นพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างดีเราได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นพื้นที่ต่างๆนะครับรวมทั้งการทำงานการให้บริการของทางตำรวจไปแล้วนะครับมียังบางประเด็นนะฮะที่จะต้องถามท่านผู้กำกับเพิ่มเติมเรื่องการตั้งด่านที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือ บริเวณซีกด้านนี้เนี่ยนะครับเข้าไปในเขตเมืองเนี่ย
ครับ
ด่านที่ตรวจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะเข้มข้นมาก
ครับ
ของสน.หัวหมากนี่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยไหมฮะ
ก็ก็มีการตั้ง ทุกวันนะฮะ
อืม
เรื่องการไอ้ด่านแอลกอฮอล์นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วเจอบ่อยไหมเจอประเภทแบบ
ก็ก็มีทุกวันนะฮะ
เจอทุกวันนะ
ตั้งตั้งทุกวันก็จับทุกวันได้เหมือนกันครับ
อ่า ครับก็จับได้ทุกวัน
ครับ
มีมีปัญหาที่จับแล้วเขาประเภทแบบรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรือประเภทแบบอะไรทำนองนี้ข่มขู่อะไรมีไหม
ไม่มีฮะไม่มีครับ
ไม่มีนะประเภทแบบรู้ไหมผมลูกใครอะไรนี่ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีนะอ่าแต่เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างอย่างเข้มข้น
ไม่ไม่มีครับ ครับ
เข้มแข็งไปนะฮะ
ครับ
มีมีถึงขั้นที่ต้องเวลาเราตั้งด่านมีคนต้องสงสัยมาเราให้เขาตรวจเนี่ยเขาเขาเป่าเนี่ยเขา เขาสามารถที่จะไม่เป่าได้ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
คือตามกฎหมายแล้วไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ฮะ
สมมติหากเข้าในเขตตรวจแล้วเนี่ยคงไม่ได้นะนะครับนอกนอกจากว่าจอดก่อนถึงเขตตรวจเนี่ยไม่เป็นไร
อ๋อ ครับยังไงก็ต้องตรวจ อืมอืม
นะครับหากเห็นด่านตรวจแอลกอฮอล์สมมติเรารู้ว่าตัวเองว่าเราดื่มหรืออะไรมาก็จอดซะ
ครับ
นั่นแหละไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
นะครับแต่เข้าเขตตรวจแล้วเนี่ยไม่ได้
ยังยังไงก็ต้องก็ต้องเป่า
ครับครับยังไงก็ต้องปรับ
อืมอืม ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเกินปริมาณที่ที่กำหนดมาที่กฎหมายกำหนดไหมฮะ
ก็ก็ก็เกินนะถึงจะมีการแจ้งข้อหานะครับ
อืม อืมอืมอืม
ต้องเกินนะฮะ
ครับครับก็ตรวจกันปกติปกติประจำ
ก็ปกตินะฮะแต่ส่วนมากตำรวจเราเนี่ยจะรู้นะฮะว่า
อืมอืม
พฤติกรรมของคนนี้
ครับ
น่าจะดื่ม
อืมอืมอืม
มาเนี่ยแต่ผมว่ามันนิดเดียวฮะดื่มแก้วเดียวนี่มันก็เกินแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
แต่พอยังไงก็ต้องเตือนนะครับว่าหากดื่มมาก็อย่าไปขับ
ครับ
จบแค่นั้นเองนั่งเอาให้คนอื่นขับนะครับ
ครับอืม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  อ่า ครับครับ
ดีกว่า
อืมถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เมาให้เพื่อนขับแต่ถ้าเกิดต่างคนต่างเมาทำไงฮะ
ดีกว่า งั้นก็ต้องจอดนะจอดนั่งแท็กซี่เอาดีกว่าครับ
อ่าต้องนั่งแท็กซี่นะเออก็ต้องนั่งก็นั่งอืม
ครับ ปลอดภัยปลอดภัย
อืมอันนี้ก็คือภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องการตั้งดงตั้งด่านที่ที่ดูแล
ครับ ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ตั้งถึงกี่โมงฮะตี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 สามตีสี่
เออก็ตั้งครั้งหนึ่งก็คงประมาณไม่เกินสามชั่วโมงอะนะฮะแล้วแต่ช่วงเวลาสามชั่วโมง
อืมอืม ครับ
ไม่เกินฮะประมาณ
อ่าประมาณนั้น
สองชั่วโมงครับสองชั่วโมง
ครับครับตั้งจนกระทั่งน่าจะดูออกมั้งว่าคันไหนน่าจะมี คนขับที่เมาสุราคันไหนที่ไม่ใช่
ก็ส่วนมากรถในของผ่านสนหัวหมากเนี่ยรถเป็นจำนวนมากที่ขาประจำเนี่ย
อืม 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 นะครับอาจารย์อืม
มันก็ทั่วไปหมดฮะ
ครับอืม
จะปิดว่าประจำเนี่ยคงไม่มีฮะแต่ว่ามันเป็นรถทั่วไปเพราะคนเข้าออกมากโดยเฉพาะของเรารับผิดชอบถนนศรีนครินทร์ถนนหัวหมากสองถนนเนี่ยเป็นส่วนสายเมนของคนเข้าออกทั้งนั้น
อ่าอ่า ครับ อืมอืม ครับ อืม อืมอืมอืมยังยังไงก็ต้องเจอ
ครับ ครับ
เจอจนบางคนอาจจะเลี่ยงเส้นทางก็เป็นไปได้นะผู้กำกับ
ครับก็เป็นไปได้
อ่าคือคือมาที่นี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตรวจแน่เดี๋ยวโดนเป่าแน่นอนอะไรอาจจะไปเลี่ยงไปเส้นทางอื่นนะ
ครับ แล้วก็ไม่ใช่ของหัวหมากอย่างเดียวนะฮะของ
อืม
จราจรกลางก็มาตรวจของเขาก็มาตั้งด่านตรวจด้วยเรื่องแอลกอฮอล์
อ๋ออ๋อครับเรื่องอาวุธปืนเป็นยังไงท่านผู้กำกับเพราะว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลดูจะเข้มเข้มงวดมากเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน
เรื่องอาวุธปืนเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการนะฮะธำรงวิทย์เนี่ยแล้วก็ท่านวินัยสมัยก่อนก็เราก็มีการเข้มมาตลอด
ครับ อืม
นะครับเข้มมาตลอด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ สั่งให้ทุกสอนอเนี่ย
อืม
ระดมด้วยตัวเองนะฮะไม่ต้องรอคำสั่ง
ครับ อืม
เดือนนึงอาจจะระดม สองครั้งครั้งหนึ่งแล้วแต่ผู้กำกับจะพิจารณา
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน
อืม
นะฮะเรื่องยาเสพติดเน้นท่านเน้นอยู่ตลอด
ครับ อืม
ซึ่งเราสอนอโดยเฉพาะสอนอหัวหมากเราก็ตอบสนองอย่างเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ระดมก็ได้อาวุธปืนเป็นหลายจำนวนหลายกระบอกยาเสพติดก็ได้
อืมอืม ครับ
นะครับเรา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 จัดระดมของเราเองห้าวันอย่างนี้ฮะ
อืม อืมอืมอืมครับ
ในเดือนนี้ก็เนี่ยก็จะระดมตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะแต่ละเดือนนี้ได้
ครับ อาวุธปืน
ได้ได้เยอะไหมอาวุธปืน
อาวุธปืนคราวที่แล้วเนี่ยผมสอนอหัวหมากเนี่ยได้จำนวนสัก
ที่ว่าเนี่ย ครับ
สามสี่กระบอกนะฮะยาเสพติดก็ประมาณหลายเป็นเป็นจำนวนพันเม็ดนะฮะที่ได้ครับ
อืมอืม อ๋อเหรอฮะครับยังยังไม่เคยเจอพวกอาวุธสงครามอะไรนะหรือหรือหรือมีถึงกลุ่มนั้นด้วยฮะ
อาวุธสงครามเนี่ยเฉพาะสอนอผมนะฮะยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอนะอ่า
ครับ โดยโดยมากปืนที่ไม่มีทะเบียนเนี่ยเจอ
ครับอืมส่วนใหญ่ก็จะได้จากการตั้งด่านใช่ไหมฮะหรือหรือว่าลงไปตรวจตาม
ตั้งด่านเนี่ย
ตามเคหสถาน
ส่วนหนึ่งครับแล้วก็
อ๋อ
ค้นชุมชนหรือแหล่งเป้าหมายที่เราหาข่าวไว้แล้วเนี่ย
อืม ครับอ๋อ
เราก็เข้าไปในจุดนั้นก็ได้มาเป็น
ครับครับด้านหนึ่งก็อาจจะมีเบาะสงเบาะแสอาจจะพลเมืองดีแจ้ง
จากจากการเบาะแสแล้วเราก็หาข่าวไว้ล่วงหน้าในการที่จะระดมก็เข้าไปตรวจค้นในแหล่งที่เราต้องสงสัย
อืมอืม ครับ อืม ครับครับกลับมาเรื่องสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งรามคำแหงก็พูดถึงกันพอสมควรนะฮะเพราะเป็นสถาบันใหญ่
ครับ ครับ
ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่มาเรียนที่นี่บ้างก็ไปอยู่หอพงหอพักบ้างก็เดินทางเช้ามาเช้ามาเย็นกลับอะไรทำนองนี้
ครับ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากนักศึกษาหรือที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาเรื่องหอพักทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมีอะไรบ้างผู้กำกับในพื้นที่
คือไอ้ปัญหาเนี่ยนะฮะ
อืม
ปัญหาเนี่ยโดยเฉพาะหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ถนนหัวหมากเอ้ยถนนรามคำแหงเนี่ยนะ
รามคำแหงนะ
ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่
ครับ
มีคนมาเรียนเป็นจำนวนเป็นแสนแล้วหอพักเนี่ย
อืม
เข้าไปดูแต่ละซอยเนี่ยเต็มไปหมด
อืม
นะฮะ
เต็มไปด้วยหอพัก
เต็มไปด้วยหอพัก
ครับ
นะครับนักศึกษาเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่
อืมอืม
นะครับ ไอ้ความห่วงใยของพ่อแม่ที่ให้ส่งลูกเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ไอ้ความห่วงใยของตำรวจหรือของทางมหาวิทยาลัยก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะต้องเข้าไปดูแล
อืม อืมอืม อืมอืม
เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นภาพไม่ดี
ครับ
ก็นโยบายของตำรวจเราเนี่ยนะฮะของของโดยเฉพาะต้องการแสวงความร่วมมือจากประชาชน นะฮะให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วม
อืม ครับ
กับตำรวจ
อืม
นะฮะเราจะได้ทำงานแบบราบรื่น ก็จึงคิดโครงการขึ้นมาในระหว่างมหาวิทยาลัยรามคำแหงกับกับสนเนี่ยว่าทำยังไงให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับเรา
อืม ครับ
นะฮะก็เลย ประสานความร่วมมือระหว่างตัวมหาวิทยาลัย กับทางสน
อืม
ก็มีภาคประชาชนเกิดขึ้นมานะฮะภาคประชาชนเนี่ยก็มามามาได้แนวคิดว่าในรอบๆที่
ครับ อืมอืม ครับ
อพาร์ตเมนต์ที่อยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยเราจะทำไงให้เขามีความปลอดภัย
อืม ครับ
ทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งเรื่อง ทำร้ายร่างกายเรื่องข่มขืนทะเลาะวิวาท
อืมทะเลาะวิวาทอืม ครับ
แล้วก็อาจจะจากคดีเล็กคดีน้อยไปสู่คดีใหญ่ร้ายแรงเนี่ยทำให้ภาพพจน์เสียหายนะครับก็จึงมีโครงการเนี่ยไอ้เพื่อนข้างห้องเตือนภัย
อืม อืม ครับ อืม
เกิดขึ้นมานะครับ
ครับ เริ่มมานานนี่อย่างโครงการนี้ท่าน
ไอ้เริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสี่
อืม
นะครับปีห้าสี่เป็นครั้งที่หนึ่งแล้วก็ทำต่อมานะฮะห้าสี่ห้าห้า
ครับ อืม
ห้าสามห้าสี่ห้าห้า
ครับ
ขอโทษห้าสามห้าสี่ห้าห้า
อืม
นะฮะโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
ก็สามปีแล้ว ครับ
ในรามคำแหงเนี่ยเราทำมาโครงการแรกก็ซอย
อืม
สี่สิบเก้าทับหนึ่ง
อืมครับ
นะครับหน้ามอราม
อืมทำไมไปเริ่มสี่เก้าทับหนึ่งก่อน
ก็เราก็สำรวจนะฮะสำรวจว่าในพื้นที่เนี่ยซอยเนี้ยมีหนาแน่นมากเดินก็ไปตรงไหนก็แตะเจอเป็น
อ๋อ อืมอืม
อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยนะฮะนักศึกษาก็เลยทำตรงนี้ก่อน
ครับ อืมอืมครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็ทำซอย ยี่สิบเก้า
อืมอืม
นะฮะ และครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ไปทำที่รามคำแหงสองนะครับที่ที่สน.อุดมสุข
อ๋อ ครับ
เป็นโครงการที่สามของโครงการเพื่อนข้างห้องเตือนภัย
อืม อืมก็ก็เป็นโครงการที่เริ่มจากสนหัวหมาก
ครับร่วมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
แล้วสุดท้ายก็ไป อ๋อไปร่วมกับมหาลัยเพราะฉะนั้นสนรามคำแหงสองก็คืออยู่ในพื้นที่ของของอุดมสุขอ่าแล้วก็ข้ามไปทำตรงนู้น
ฮะมหาวิทยาลัยรามคำแหง ครับ ครับ
อ๋อแล้วได้ผลไหมท่านผู้กำกับ
คือได้ผลเนี่ยการตอบรับเนี่ยไม่ว่าจากสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็จากผู้ประกอบการทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งซึ่งเราได้ดูเนี่ยดูได้หลายเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
สื่อมวลชนเนี่ยลงข่าวกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ครับ
เนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่าผลการตอบรับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม
นะครับสิ่งที่ดีมากครับ
ครับก็ก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของหอพัก
ครับคือคือก่อนที่เราจะทำนี่หนึ่งเราจะต้องเข้าไปสำรวจ
อืม ครับอืม
นะฮะสำรวจเรื่องหอพักหอพักต่างๆแล้วก็สำรวจพอหอเขาพร้อม
อืม ครับ
พร้อมเราก็มีวัตถุประสงค์ที่เราจะทำอย่างเงี้ยชี้แจงก็ฟัง
อืมอืม
นะฮะมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายชัดเจน
ครับ ครับ
มีโครงการแน่นอนนะแล้วผลผลวัดผลได้
อืม ครับ
ก็พอเรียบร้อยมัดเราก็เข้าดำเนินการตามที่เรา
อืมเจ้าเจ้าของหอมีสิทธิ์ที่จะไม่ร่วมโครงการนี้ไหม
ส่วนมากนี่เท่าที่สัมผัสดูเนี่ย
อืม
ไม่เคยนะไม่เคยมีฮะเพราะอะไรเขาอยากจะให้เราเข้าไปทำมากกว่า
อืม อืม
นะครับเขาชอบนะเขาชอบ
อ๋อ ครับ อืม อืมเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยของของหอพัก
ครับ
ด้วยนะฮะเห็นบอกมีโครงการหอพักติดดาวนี่มันเกี่ยวเกี่ยวกันด้วยท่านผู้กำกับ
คือก็หอพักติดดาวเนี่ยมันก็เริ่มมา
อืม
เป็นหอพักติดดาวหอพัก สีขาวเนี่ยเป็นเป็นเป็นหอพักที่เราได้
อืม
รามคำแหงกับมหาวิทยาลัยกับสน.หัวหมากได้ทำด้วยด้วยกันทั้งนั้น
อืมอืมอืมครับ
นะครับก็แยกไปแยกไปคนละส่วน
ครับ
หอพักติดดาวเนี่ยหมายความว่าเราก็คัดหอพักที่ถูกต้องนะฮะก่อนอื่นต้องต้องถูกต้องมีใบอนุญาตถูกต้อง
อืม ครับ อืมอืม
และมีความสะอาดมีคณะกรรมการมาตรวจรับเรียบร้อยมีระเบียบวินัย
อืมอืม
คนเข้าคนออกเรียบร้อยหมดทุกเรื่องอ่ะถึงจะ
ครับ อืมอืม
มอบดาวให้หนึ่งดาวสองดาวสามถึงก็เท่าห้าดาว
ครับหมอสูงสุดนี้ห้าดาวนี้คือสูงสุดใช่ไหม
นะฮะเราก็ ห้าดาวถือว่าเหมือนกับโรงแรมฮะโรงแรมห้าดาว
ก็ ก็ก็คือมีกำหนดคุณลักษณะว่าหอพักที่จะได้ติดดาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเรื่องเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยเรื่องปลอดยาเสพติดเรื่องอะไร
ทุกเรื่องทุกเรื่องฮะแล้วก็ชัดเจนแยกชายแยกหญิง
ทำทำนองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ครับ อืมอืม
อะไรเงี้ยชัดเจนฮะ
ครับพูดพูดถึงเรื่องแยกชายแยกหญิงมันมีหอในลักษณะของสหะหรือว่าการอยู่ร่วมกันของ
ครับ
นักศึกษาผู้ชายกับนักศึกษาผู้หญิงเยอะไหมฮะท่านผู้กำกับในพื้นที่เนี่ย
ก็พอสมควรนะ
ครับ
อันนี้พอสมควรนะฮะพอสมควรก็มีครับ
อืม อืมเราเราไปทำอะไรได้ไหมฮะในแง่ของอย่างนี้
ก็ก็
ต้องดูครับว่าเป็นพรบ หอพักครับถ้าเป็นหอพักต้องแยกชายหญิงครับถ้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นลักษณะ
อืมอืม อยู่รวมได้สหะได้
เป็น
ครับ
หลีกเลี่ยง
อ๋ออ๋อ
เพราะว่านี่แหละคือแหล่งปัญหาของเอ่อประเทศเรา
อืม ครับ
เพราะว่าปัจจุบันการหาเอ่อ
อืม
ก่อนวัยอันควรเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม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 
ก็คือมาตรการของทั้งมหาลัยทั้งกระทรวงพัฒนาแล้วก็สนเนี่ยตระหนักเป็นอย่างมากในการ
ครับ อืมอืม
ทำโครงการดังกล่าว
อืมครับซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นการสานเป็นการประสานกับโครงการ Stop Teen Mom เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็คือว่าหยุด
คือถ้าเป็นหอพักแล้วก็คือต้องแยก
ครับอืมอืม
นะเอางั้นดีกว่าตามกฎหมายแล้วต้องแยกนะครับนอกจากเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยโอเคส่วนมากจะไปเช่าอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับอืมอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้
นะครับ สิ่งที่เขาทำได้
นะฮะ ครับแต่ว่าหอพักที่มันไม่ถูกกฎหมายหรือมันไม่ถูกกติกาเนี่ยมีไหมท่านผู้กำกับเช่นระบบทางหนีไฟมันไม่มีไม่มีสปริงเกอร์ฉีดน้ำอะไรทำนองเนี้ยมันมีไหมเรา
ส่วนส่วนมากนะฮะผมว่าเดี๋ยวนี้นะทางทางเขตนะฮะเขาก็ตรวจสอบ
ครับ อืม อืมอืม
นะฮะผมว่าโอกาสที่จะไปทำแบบที่ไม่มีอย่างที่คุณบอกเนี่ยคงไม่มีฮะ
อืมอืม
ไม่มีฮะผมคิดว่าไม่มี
ครับ
นะครับเพราะว่าเขตเขาดูเข้มหากอันไหนไม่มีเขาก็ส่งดำเนินคดีมาหลายรายนะครับโดยเฉพาะสน.หัวหมากก็รับ
อืม อืมอืม ครับ
ดำเนินคดีไปหลายเรื่องเหมือนกัน
อืมเคยเคยไหมฮะเรื่องหอพักที่มันไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกต้องตาม
มีฮะมีฮะ มีฮะมีมีเราเราได้
ตามกฎหมาย
ดำเนินคดีไปหลายรายอาจจะต้องดำเนินคดีอาจจะไปแก้
อืมอืม ครับ
ให้มันถูกต้องแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยแล้วก็มีครับ
อืมอืม ครับครับอ่ะสุดท้ายเพราะว่าท่านผู้กำกับอาจจะมีภารกิจนะฮะมีอะไรที่ยังค้างอยู่หรือยังทำไม่เสร็จหรือต้องเร่งรีบทำในช่วงนับจากนี้ไป
คงคงโครงการต่างๆที่ที่ผมได้กราบเรียนมาแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับของมหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมกับเราเนี่ยนะครับเรื่องกับสน.หัวหมากเนี่ยคงจะต้องทำต่อไป
อืม อืม ครับ อืม
นะครับอย่างเช่นโครงการไอ้เนี่ยข้างห้องเตือนภัยเนี่ยเพราะมันมีประโยชน์มาก
อืมอืม
นะครับเอ่อเมื่อเรา ทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทำให้คนหนึ่งคนที่ไม่เคยรู้จักกันระหว่างอยู่ห้องติดกันเนี่ยได้รู้จักกัน
อืม อืมอืม
นะครับ
ครับ
ได้รู้จักกันแล้วก็มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกับเราอยู่ตอนสมัยเด็กๆอยู่บ้านนอก
อืมอืม
รู้จักกันหมดพอถามถึงคนนี้ปั๊บรู้ละไอ้นี่ลูกเต้าเราใครอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อันนี้โครงการนี้คือเราเน้นตรงนี้
อืม
เมื่อเสร็จโครงการเข้ามาอบรมแล้วเนี่ยทุกคนสมมุติมีทั้งหมด สิบชั้นยี่สิบชั้นเนี่ยแล้วแต่รู้จักกันหมด
ครับ อืมอืม
รู้จักกันหมดแล้วก็มีการแลกโทรศัพท์
อืมแยกเบอร์หมายเลขหมายเลขโทรศัพท์อืม
รู้เลย แลกเบอร์กันแลกเบอร์เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะแจกนกหวีดให้
อืมเอาไว้ทำอะไรฮะนกหวีด
นะฮะ นกหวีดเนี่ยคือหนึ่งสำหรับเมื่อเกิดมีเหตุสมมติเราอยู่ในยามคับขันเนี่ย
อ่า ครับ
ให้เป่านกหวีดเนี่ยเขาจะรู้เลยสัญญาณว่าห้องนี้มีเป่านกหวีดขึ้นมาเนี่ยต้องมีเรื่องละ
อืมอืม
เขาก็จะเข้าไป
ครับ
เข้าไปช่วยกันนะครับแล้วก็เรื่องที่สอง
อืมอืม
สายนกหวีดเนี่ยเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ของสน.หัวหมากนะฮะของสน.หัวหมากเบอร์แบบเบอร์เร่งด่วนให้เลย
อ๋อ ครับ
หรือไม่ก็เบอร์ของสน.เอ่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงให้ด้วยเขาติดต่อประสานมาเขาติดต่อหัวหมากไม่ได้กับรามคำแหงโทรแจ้งประสานมาเราไปเข้าไปช่วยได้ทันท่วงที
อืม อืม อืม
สุดท้ายพกพาไปไหนก็ยังได้อีก
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือ
อืม
มีเหตุอะไรเป่านกหวีดขึ้นมาอย่างน้อยคนก็ต้องหันมาเหลียวมามองละ
อืมอืม
ก็จะได้มาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ยคือมีเหตุ
ครับครับตอนตอนนี้ตอนนี้จ่ายนกหวีดไปกี่ตัวแล้ว
นกหวีดเนี่ยคราวที่แล้วที่ผมทำเนี่ยเป็นพันแล้วฮะเป็นพันนะฮะสองสองเรื่องมาแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้ตามไปว่าเท่าไหร่ไม่รู้ที่ที่รามที่รามสามรามสองเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม อืม
คงเป็นพันเหมือนกันนะเพราะว่าที่นู่นก็สนใจมากแล้วก็
อืม
จากประสานดูแล้วก็บอกมีการตอบรับที่ดีมากนะครับโครงการเพื่อนเข้าเตือนภัยสน.หัวหมากก็คงจะทำต่อในในโครงการนี้
อืมอืมครับ อืมอืมครับครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ที่ได้รับการพูดถึงกันพอสมควรนะครับสื่อสารมวลชนก็อย่างที่ท่านผู้กำกับ
นะครับ ครับ
เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ก็มีการนำเสนอนะสำหรับโครงการ ข้างห้องเตือนภัยนะครับก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งครับที่เข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็น รูปแบบของหอพักหรือว่าสถานที่พักอาศัยโดยทั่วไปก็สามารถที่ไปปรับใช้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่พักอยู่อยู่ด้วยกันหรือใกล้เคียงกันนะครับก็สามารถทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นเพื่อนข้างห้องที่ดีได้นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับสำหรับการปฏิบัติภารกิจของทางตำรวจสน.หัวหมากซึ่งต้องบอกเป็นสน.เก่าแก่มากท่านผู้กำกับสน.
ครับ ครับแม้แต่ตัวสอนอเองก็เหมือน
นี้นะอยู่มานาน นั่นนะฮะคือดูจากสภาพข้างนอกรู้เลยว่าสน.ที่เก่าแก่หรือไม่เก่าแก่ยังไงนะฮะ
เก่าแก่ ครับ อนุรักษ์ไว้ด้วยต้องอนุรักษ์
ต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะถือว่าอนุรักษ์ของดีในสิ่งที่ควรอนุรักษ์แต่ว่าอะไรไม่ควรอนุรักษ์สิ่งที่มันไม่ดีก็ไม่ควรอนุรักษ์อย่างที่ท่านว่านะครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
ครับครับเอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดฮะโครงการข้างห้องเตือนภัยรวมทั้งการทำงานของตำรวจมวลชนสัมพันธ์นะครับของสน.หัวหมากเดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะ
ยินดี